บ้านและสวนทีวีสัปดาห์นี้นะครับโบจะพาไปดูบ้านกล่องที่พรางสายตาจากภายนอกนะครับแต่สามารถใช้ชีวิตภายในบ้านได้อย่างปลอดโปร่งโล่งสบาย
เราพยายามทำให้วัสดุที่เห็นได้ทั่วไปตามท้องตลาด หาซื้อได้ง่าย ราคาถูกเนี่ยมาทำยังไงให้มันเกิดความน่าสนใจได้มากขึ้นบ้านหลังนี้มันก็เป็นงานที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเออมันประสบความสำเร็จ
อืมครับ
พอเราได้มาอยู่จริงๆ ตอนที่มันเสร็จเรารู้สึกว่าเอออันนี้มันเป็นอย่างที่เราต้องการจริงๆ
ครับ
ทั้งเรื่องลมเรื่องความอยู่สบายค่ะ
นี่เลยก็คือหลังหัวมุมนี่เลยใช่ไหมครับคุณเมย์ครับ
ค่ะ
โอ้โหดูพื้นที่ใหญ่เหมือนกันเนาะกี่ตารางวาครับ
แปดสิบห้า ตารางวาค่ะ
แปดสิบห้าหรอทำไมดูอย่างนี้เรารู้สึกว่าเหมือนเกินแปดสิบห้านะเมย์เนาะ
ใช่ เออพื้นที่เขาได้พื้นที่หัวมุม
อ๋อก็เลยดูกว้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือบ้านสวยนะครับที่เราพาคุณผู้ชมมาดูวันนี้นะครับออกแบบโดยคุณเมย์จาก Core Cluster นั่นเองสวัสดีทีครับคุณเมย์ครับ
สวัสดีค่ะ
บ้านหลังนี้นะครับมีขนาดกำลังดีพอเหมาะสำหรับครอบครัวเริ่มต้น และก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นบ้านทรงกล่องที่มีการใช้อิฐบล็อกเนี่ยมาช่วยพรางสายตาจากภายนอกด้วยนะครับเดี๋ยวคุณเมย์เล่าให้ฟังดีกว่าว่าโจทย์จริงๆจากเจ้าของบ้านเนี่ยเขาให้อะไรบ้างและคอนเซ็ปต์เป็นยังไงครับ
ก็คือบ้านหลังเนี้ยที่ดินน่ะมันอยู่ในหมู่บ้าน
อืมครับ
แล้วก็แต่ว่ามันดันเป็นที่ดินหัวมุมที่ที่สุดเขตหมู่บ้านแล้วมันก็เลยไปติดกับที่ดินนอกหมู่บ้าน เจ้าของบ้านก็เลยกังวลว่าเออไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรบ้างเลยอยากทำบ้านให้มันค่อนข้าง
อืม
private มากๆดูปิดทึบมากๆจากภายนอกค่ะเลยเป็นที่มาว่าทำไมข้างนอกมันดูทึบไปหมดเลยแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับจะสังเกตว่ามีการใช้อิฐบล็อกนะครับช่วยในการพรางสายตาจากภายนอกด้วยทำไมถึงเลือกเป็นอิฐบล็อกแล้วเราจะเห็นว่ามันเหมือนเป็นกล่องๆอยู่ สามสี่ กล่องฟังก์ชันมันคือยังไงอะคุณเมย์
ก็ด้วยโจทย์ที่มันต้องทำให้ปิดทึบเนี่ยเราก็เลยเหมือนแยกเป็นสองส่วนก่อนก็คือส่วนฟังก์ชันกับส่วน
ครับ
Facade ส่วนฟังก์ชันเนี่ยด้วยความที่พื้นที่ใช้สอยมันค่อนข้างเยอะในพื้นที่ชั้นหนึ่งอะค่ะ
อืม
ถ้าเทียบกับพื้นที่ดินแล้ว
ครับ
ทีเนี้ยเราก็กลัวว่าเออมันจะแน่นไหมแล้วมันต้องปิดทึบอีกเราจะจัดการกับมันยังไงได้บ้างเงี้ยค่ะเราก็เลยมองว่าฟังก์ชันน่ะแต่ละก้อนเนี่ยเราแยกเป็นก้อนไปเลยดีกว่า
อืม ครับ
ค่ะแล้วพอเราแยกเป็นก้อนปุ๊บเนี่ยแต่ละก้อนมันก็เลยเหมือนจะมี gap ช่องว่างเหมือนเป็น gap อากาศระหว่างกัน
อืม
เพื่อให้แต่ละก้อนมันมีหน้าต่างได้เกินสองฝั่งลมมันก็จะโฟล
อ๋อครับครับ
ว์ค่ะ
ได้ทั้งลมทั้งแสงด้วย
ใช่ แล้วเราก็เปิดหน้าต่างได้เยอะกว่าปกติด้วยแต่ว่าข้างนอกของชั้นหนึ่งอะค่ะ
ครับ
เรามีพื้นที่ที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยเยอะ เราเลยใช้รั้วเนี่ยเป็นเหมือนส่วนทึบของอาคารไปเลย
อืมครับ ครับ
เราก็เลยทำรั้วข้างนอกให้มันทึบแหละ แล้วก็ใช้เป็นเหมือนปลูกต้นไม้ริมรั้วเป็น
อืม
green wall ไป ชั้นสองเนี่ยมันต้องการปิดทึบเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราจะทึบเป็นด้วยเหมือนผนังทึบเหมือนชั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะทึบเกิน
ครับ ก็จริง
เออเราก็เลยมองว่างั้นเราเอา Facade เข้ามาหุ้มเป็น double skin ให้เขาดีกว่า
อืม
ด้วยข้อจำกัดของงบประมาณด้วย เราก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราเลือกเป็นอิฐบล็อกช่องลมแบบนี้ค่ะ
ครับ
เพราะตัวบล็อกช่องลมเนี่ยข้อดีคือราคาเขาไม่แพง แล้วก็มันหาซื้อง่ายตามท้องตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
แล้วเราก็เลยมองว่าเอองั้นเราเอาตัวเนี้ยที่คนมองว่ามันทั่วไปเนี่ยมาทำให้มันเกิดความพิเศษยังไงได้บ้างแล้วก็มาหุ้มอาคารด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูด้านในดีกว่า เพราะว่าด้านนอกถึงจะดูพรางขนาดนี้นะครับ แต่ภายในเนี่ยโปร่งโล่งสบายมากครับ ไปกันคุณเมย์
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ นี่บรรยากาศข้างในเป็นแบบนี้เองนะครับ
ค่ะ
คือมองจากด้านนอกนี่เราไม่เห็นเลยเลยคุณเมย์ เดี๋ยวให้คุณเมย์อธิบายก่อนดีกว่าว่าแปลนของชั้นหนึ่งเนี่ยจริงๆมีห้องอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
ก็ชั้นหนึ่งเนี่ยฟังก์ชันหลักๆเลยคือห้องนั่งเล่น
ครับ
ห้องกินข้าว แล้วก็มี pantry ครัว แล้วก็จะมีเอ่อห้องทำงานค่ะ
ครับ
แล้วก็มีส่วน service ที่เป็นแบบเอ่อห้องห้องแม่บ้าน
อืม
ห้องครัวไทย
ครับ
แล้วก็ซักล้างอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยถ้านับเป็นพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณเมย์
สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ
สามร้อยห้าสิบ ก็คือขนาดกำลังพอดีที่เราบอกสำหรับครอบครัวเริ่มต้นนะครับงั้นคุณเมย์อธิบายในการออกแบบส่วนแรกก่อนเลยดีกว่า แล้วเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยโซนนี้ก็น่าจะเป็นโซนที่เราจะต้องถอดรองเท้าเตรียมตัวก่อนเข้าบ้านใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ฟังก์ชันต่างๆเป็นยังไงบ้างคุณเมย์ตรงนี้
ค่ะ ก็คือตรงนี้มันเป็นเหมือนกึ่งกึ่งทางเข้า แล้วก็เป็น foyer เป็นในตัวด้วยเลยนะคะ
ครับครับ
ด้วยความที่พื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะคะเราก็เลยดีไซน์ตรงนี้เป็นเหมือนแบบที่นั่งนั่งนั่งรอก็ได้
อืม ครับ
แล้วก็เป็นนั่งถอดรองเท้า เก็บรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนเข้าบ้าน
ถือว่าฟังก์ชันใช้งานง่ายดีผมรู้สึกชอบเหมือนกันครับ
ค่ะ อืม
เนี่ยเรียบร้อยนะครับ คุณเมย์ถอดไหมครับ เชิญฮะ
ค่ะ
<laughs> ลองใช้กันจริงๆ คุณผู้ชมครับ เนี่ยมาปุ๊บก็คือถอดเลยตรงนี้เลย แล้วก็จะมีตู้เก็บรองเท้าก็คือฝั่งนี้
โอเคค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้ารองเท้าถอดบ่อยๆก็เอาไว้ช่องนั้นได้
อ๋อเผื่อถอดเข้าถอดออก
ค่ะใช่
ไม่ต้องรีบเก็บเข้าไปในตู้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งสิ่งที่โบรู้สึกว่าตรงนี้มันมีความพิเศษขึ้นมาก็คือตัวบ่อบัวตรงนี้แหละคุณเมย์
อืมค่ะ
อันนี้เป็นโจทย์ของเจ้าของบ้านหรือว่าในทางของ Core Cluster เนี่ยใส่เข้ามาเองครับ
ค่ะ ก็คือเจ้าของบ้านให้โจทย์ว่าอยากได้น้ำกับอยากปลูกบัวอยู่แล้วทีเนี้ยเราก็มองว่าด้วยพื้นที่ที่จำกัดเนี่ยเราจะเอาไปอยู่ตรงไหนดีนะคะ
ครับ
ก็คิดว่าห้องนั่งเล่นเนี่ยต้องมองเห็นเขาแน่ๆแต่ว่าก็ไม่อยากให้เป็นแค่ห้องนั่งเล่นเห็น
อืม
ก็เลยมองว่าเอองั้นเราทำอันเนี้ยเป็นเหมือน approach ทางเข้าไปด้วยเลยเวลาเดินเข้าบ้านก็จะได้ได้ยินเสียงน้ำเลย
ครับ
มันก็จะรู้สึกเย็นตั้งแต่เดินเข้าบ้านเลย
ครับ อืมแต่ผมรู้สึกเลยนะครับว่าการวางตรงนี้เนี่ย การเข้าบ้านมาและเห็นพื้นที่ที่มันเป็นนา มันรู้สึกสดชื่นจริงๆเนาะแล้วก็หลายๆห้องก็สามารถเห็นในส่วนของบ่อบัวตรงนี้ได้ด้วย
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันดีกว่านะครับว่าจะโปร่งโล่งขนาดไหนครับ โอ้โบททุกห้อง เพราะว่าข้างนอกไม่เห็นเลยว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณเมย์ได้แนะนำดีกว่านะครับว่า การตกแต่งชั้นล่างเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจหรือว่ามีฟังก์ชันการใช้งานอย่างไรกันบ้างครับคุณเมย์
ค่ะ ก็ถ้าสังเกตว่าเราเข้ามาเนี่ยเราจะเจอจุดนี้ก่อนคือโต๊ะทานข้าว
ครับ
กับ pantry
กลางบ้านไปเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยอยากจะเหมือนแบบเข้าบ้านมาแล้วคือวางของวางของวางได้เลยถ้าเข้ามาแล้วเป็นห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ยมันต้องเดินไกล
อืมครับ ถือปุ๊บทิ้งได้เลย
ใช่ อันเนี้ยมันสามารถวางของตรงเนี้ยได้เลย แล้วก็
จริง
ถ้ามีแขกมีใครมาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ใช้โต๊ะกินข้าวเป็นหลัก
ครับ
เราก็เลยใช้อันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าบ้าน
อืม น่าจะเป็นจุดรับแขกจริงๆเนาะใครไปใครมาก็จะนั่งโซนนี้แหละ
อืม ใช่ค่ะ
หรือใครทำอาหารก็ยังสื่อสารกันได้ไง
อืม
นะครับ แล้วในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เอาในส่วนของโต๊ะทานข้าวก่อนละกันเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยทางคุณเมย์เป็นคนจัดการให้หรือว่าเจ้าของบ้านเป็นคนเลือกมาเองครับ
ค่ะ
ส่วนต่าง
จริงๆเลือกร่วมกันค่ะถ้าอย่าง
ๆ ครับ
built-in เนี่ยเมย์ก็จะดูแลให้ แต่ว่าอันเนี้ยเลือกร่วมกันก็คือเป็นไกด์ให้เจ้าของบ้าน
อืม
แล้วเจ้าของบ้านก็ไปดูอย่างที่ชอบหรืออยากได้ก่อนแล้วเมย์ก็จะช่วยไกด์แบบพวกสีเฟอร์นิเจอร์ให้เลยว่าเอองั้นเราเอาสีนี้ให้ matching กับตัวบ้าน
ครับ ครับ ขอลองนะคุณเมย์ ครับ อื ม ครับ
ค่ะ
ดูในนี้ก็จะมีความ homey homey หน่อยเนาะ สีจะไม่ได้ฉูดฉาดมาก
อืม
จะมีความเป็น earth tone นะคุณผู้ชม งานก็จะเป็นงานไม้
ใช่
ใช้งานสะดวก แล้วก็มีความแบบอบอุ่นน่ะเนาะความเป็นไม้นะครับ
ค่ะ
เป็นตัวแบบแปดที่นั่ง น่าจะเพียงพอสำหรับครอบครัวที่ไม่ได้ใหญ่มาก ในส่วนของ pantry เนี่ย ทางเจ้าของบ้านเขาใช้งานในส่วนของครัวกันจริงจังขนาดไหนครับที่นี่
ก็ประมาณนึง แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีพื้นที่ครัวไทยซ่อนอยู่ข้างหลังเหมือนกัน
อ๋อ ถ้าหนักๆไปฝั่งนู้นเลย
อ่าค่ะ ใช่ อันนี้ก็จะเตรียมอาหารทำอาหารเบาๆบ้างอืม
ครับ ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยวัสดุมันคือมันเป็นคอนกรีตเป็นหินจริงหรือมันคืออะไรอ่ะ
จริงๆแล้วมันคือหิน
อ๋อเหรอ
อ่าใช่ แต่ว่ามันมีการ wrap ฟิล์มเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง
นั่นน่ะสิทำไมมันเงา
<laughs> ใช่ เพราะว่ากังวลเรื่องการแบบเกิดรอยเกิดอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ครับ
ก็เจ้าของบ้านก็เลยเอองั้น wrap อืมใช่
ดูแลรักษาง่าย แต่คุณผู้ชมจะเห็นนะไอ้พวกตรงลบมุมลบอะไรเงี้ยคือเจ้าของบ้านเขายังมีลูกเล็กๆอยู่ขอบมุมที่มันเป็นเหลี่ยมเนี่ยเขาต้องทำให้มันแบบปลอดภัยที่สุด
ค่ะ <laughs> ใช่ก็ อืม
และในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้ก็ครบถ้วน
ครบค่ะ ใช่
นะครับ แล้วห้องด้านหลังนี่คือห้องอะไร
ตรงนี้ก็คือซ่อนเป็นห้องทำงานไว้ ก็คือเพื่อให้เจ้าของบ้านเนี่ยใช้ห้องทำงานได้ในขณะที่คนอื่นๆก็อยู่ตรงอื่นไปแต่ว่าห้องทำงานเนี่ยสังเกตว่าเราจะแทรกตัวคอร์ด
ครับ ครับ อ่า
เข้าไปบริเวณตรงนี้ด้วยเพราะว่าใช่เราอยากให้ทำงานแล้วมองเห็นสีเขียวบ้าง
นี่เลยส่วนนี้ ครับ ครับ
เราก็แทรกไปเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็ข้อดีของคอร์ดเนี้ยนอกจากมันจะเป็นวิวให้กับห้องทำงานแล้ว
ครับ ครับ
มันก็คือเป็นที่ที่ทำให้ลมเนี่ยมัน flow ผ่านแต่ตรงเนี้ยไปจนถึงนู่นเลยห้องนั่งเล่น
อ๋อ เราสามารถเปิดได้
ใช่ค่ะ เพื่อให้ส่วนของ pantry กินข้าวทั้งหมดมีลม flow ได้
ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องรับแขกกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมสังเกตว่าไอ้ช่องขอดสนามตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันตรงกับขอดตรงนู้นพอดีเลยนะคุณเมย์เนาะ
ใช่ค่ะ ที่เราอยากแทรกช่องแสงเข้ามาให้ได้มากที่สุดอย่างที่บอกเราก็เลย
ครับ
อันนี้จะเห็นแล้วว่าเราแยกก้อนออกเป็นสองก้อน แล้วก็มีแกลบตรงกลางเพื่อให้ทั้งลมด้วยแล้วก็แสงด้วย
อืม ครับ อืม ดีมันทำให้ตัวบ้านมันสว่างขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเข้าห้องนี้ดีกว่า นี่ก็คือในส่วนของห้องนั่งเล่นแล้วนะครับ ห้องนี้มีการออกแบบยังไงคุณเมย์
ค่ะ ก็เนี่ยพอสังสังเกตพอเราเดินเข้ามากระจกล้อมห้องหมดเลย เราอยากให้มันรู้สึกเหมือนเป็นกึ่งแบบ
ใช่
indoor ก็ได้ semi outdoor ก็ได้เปิดกระจกโล่งเนี่ยลม
อืมอืม ครับ
flow หมดเลย แล้วเราก็มีผนังล้อมรอบที่เราบอกว่ามันเป็นผนังทึบและ
ครับ
แล้วก็ปลูกต้นไม้สีเขียวริมรั้วทั้งหมดมันก็เหมือนเรามีสีเขียวล้อมรอบอะค่ะ
อืม และที่สำคัญครับ ห้องนี้ยังสามารถมองเห็นอีกหนึ่งห้องที่อยู่ชั้นล่างก็คือห้องของลูกเป็น playroom
ใช่ห้อง ใช่ห้องเลี้ยงลูกค่ะใช่
ห้องเลี้ยงลูก คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่จะมีห้องแบบนี้นะ ก็คือเป็นห้องแบบมีของเล่นอะไรก็เก็บห้องนี้ไปเลย
อืม ใช่ คือตั้งใจแยกห้องเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรารวมปุ๊บเนี่ยของเล่นลูกจะกองเต็มพื้นไปหมดเลย
กระจัดกระจาย
เราก็เลยตั้งใจแยก แต่แยกเนี่ยแต่ต้องมองเห็นกันมันก็เลยเป็นเหมือนกระจกสอง
ครับ
layer เพื่อให้มองเห็นห้องลูกได้ตลอดเวลาเวลาแบบมีคนอยู่ห้องนี้
และที่สำคัญคือห้องลูกเนี่ยสามารถเปิดกระจกแล้วออกไปเป็นสวนได้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเขาสามารถออกไปทำกิจกรรมด้านนอกก็ได้หรือภายในห้องก็ได้ เย็นๆก็ได้ แต่เห็นว่าจริงๆห้องรับแขกตรงนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือ ถ้าเรายืนอยู่เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศข้างนอกหรือเห็นธรรมชาติแต่ถ้านั่งเนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถมองเห็นท้องฟ้าได้เหรอคุณเมย์
อืม อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
พอตัวเราอยู่ในระดับที่มันต่ำลงมาเนี่ย
ใช่
มันมองเห็นได้สูงขึ้น
มันจะมองขึ้นใช่ค่ะ
เออแต่แปลกนะเมื่อกี้พอยืนเราจะมองไม่ค่อยเห็นฟ้าเนาะ
อืมใช่
ก็ดูเป็น private มากๆอย่างที่บอก
ใช่ แล้วก็จะมองเห็นบล็อกช่องลมที่มันเป็น feature ข้างบน ก็เหมือนเป็นแบบ
อืม
งานงาน art สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาแสงตกกระทบมันก็จะเห็นเป็นเงาที่แบบไม่เหมือนกัน
ครับ ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากนะคุณผู้ชมครับ ได้ลมได้แสงและที่สำคัญก็คือราคาไม่ได้แพงด้วย
อืม
เราได้เห็นบรรยากาศห้องรับแขกไปแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่ชั้นสองกันต่อดีกว่า
โอเค
นี่ก็คือโถงบันไดที่ถูกซ่อนอยู่หลังโต๊ะทานข้าวนะครับ
ค่ะ
โอเค นี่มาถึงชั้นสองเรียบร้อยแล้วนะครับได้คุณเมย์เนี่ยได้พูดถึงผังชั้นสองดีกว่าว่ามีห้องอะไรบ้าง
อืม ค่ะ ก็ขึ้นมาเนี่ยเราจะเจอตรงกลางก่อนที่เป็นห้องอเนกประสงค์
นี่เลย
อ่าใช่ ซึ่งก็ตอนแรกก็ตั้งใจเป็นห้องอำลังแล้วก็อนาคตก็เผื่อว่าเป็นห้องทำการบ้านลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมปรับเปลี่ยนได้ ตอนนี้มีการติดเป็นกระจกไว้เผื่อว่าเป็นฟิตเนสไปก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็แยกเป็นสองปีกก็คือมีห้องนอน master แล้วก็ห้องนอนลูกอีกสองห้อง
อ่า
อ่าค่ะ
ก็คือเตรียมไว้ถึงสามห้อง ตอนนี้เขามีลูกแค่คนเดียวนะ แปลว่าแสดงว่าเดี๋ยวต้องรออีกคนหนึ่งด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปดูห้องลูกสักห้องหนึ่งก่อน
เชิญค่ะได้เลยค่ะ
ห้องนี้แล้วกันนะคุณเมย์นะ ขออนุญาตครับ อ่า นี่คือห้องนอนของลูกอีกหนึ่งห้องนะครับ
ค่ะ อืม
มีการใส่ฟังก์ชันอะไรเข้ามาบ้างคุณเมย์
ค่ะ ก็คือเป็นเตียง size queen แล้วก็มีโต๊ะทำงานนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็มีห้องน้ำในตัวก็เป็นไซส์แบบ
อืม ครับ
compact เลย
ทั้งสองห้องนี้มีห้องน้ำในตัวหมดห้องลูก
มีห้องน้ำในตัวใช่
โอเค แล้วก็มีระเบียงด้วย
ค่ะ อืมแล้วก็ห้องลูกก็อยากแบบแทรกคอร์ดเข้าไปนิดนึงก็เลยมีแบบต้นไม้เข้ามาหน่อยแต่ว่าก็คือล้อมด้วยไอ้บล็อกช่องลมที่เราเห็นจากด้านล่างว่ามันเป็นก้อนก้อนเนี่ยแหละค่ะก้อนห้องนอนนี้ก้อนห้องนอนนี้
ดีครับ อืม อ่า
แล้วก็ก้อนห้องนอน master
อันนี้ก็คือก้อนหนึ่งที่เราเห็นจากด้านนอก
ใช่ค่ะอืม
แต่พอดูด้านหลังอิฐบล็อกอะด้านหลังเขาเนียนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจริงๆพอวางอย่างเงี้ยมันดูเรียบร้อยดีเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีพื้นที่ให้เราสามารถทำธุระอะไรของเราได้ ตากผ้าอะไรได้เล็กๆน้อยๆ
เล็กๆใช่ค่ะ
บังสายตาแต่มีลมแล้วก็มีแสงเข้าอยู่
อืม อืมค่ะ
นี่คือข้อดีนะคุณผู้ชมครับ นี่คือห้องนอนลูก เดี๋ยวเราพาไปดู Master Bedroom ต่อครับ
ค่ะ
มาที่ Master Bedroom นะครับอ่าเข้ามาก็คือ Walk-in Closet ก่อนเลย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะครับทำไมถึงเลือกวาง Walk-in Closet ก่อนเข้าห้องนอนฮะ
เพราะจริงๆแล้ววิวที่ดีที่สุดของห้องนี้มันจะอยู่ในสุดเราก็เลยเอาห้องนอนไปไว้ในสุด
ครับ
ค่ะแล้วก็ walk in closet มันต้องทึบหน่อยเพราะว่าทุกส่วนมันต้องเป็นตู้
อืม ครับ
ก็เลยอยู่ก่อนค่ะ
ซึ่งก็เป็น Walk-in Closet ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เรียกว่าเหมาะสำหรับครอบครัวเขาอะกำลังดีนะครับ
อืม อืม
ก็มีหลายตู้เหมาะสำหรับคุณพ่อและก็คุณแม่ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งอะไรตรงนี้เรียบร้อยเลย
ค่ะ
ส่วนด้านนี้ครับก็จะเป็นฝั่งของห้องน้ำแล้ว
อืม
ซึ่งห้องน้ำน่ารักมาก
อืมใช่
ตัวพวกกระบ้งกระเบื้องสวยมาก แล้วการออกแบบก็เป็นแบบ his and her
ใช่อยากให้มันดู cozy หน่อยโทนแบบอยู่สบายแล้วก็ห้องน้ำก็ไซส์
อืม
practical ที่เป็น his and her อย่างที่พี่โบบอกค่ะแล้วก็มีวิวที่เป็นแบบกิมมิคของห้องนี้ก็คือมียอดต้นไม้ที่โผล่เข้ามาในห้องค่ะก็เลยจะหน้าต่างใหญ่หน่อย
ครับ สวยมาก พอเดินทะลุมาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม
อ่ะสำหรับห้องนอนตรงนี้เราวางฟังก์ชันยังไงบ้าง เพราะว่าดูแล้วปัจจุบันนี้พ่อแม่ลูกน่าจะนอนอยู่ด้วยกัน <laughs> ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ก็คือตอนแรกที่วางฟังก์ชันห้องเนี้ยเกิดจากฮวงจุ้ยด้วยนะว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยเป็นจุดที่ดีที่สุดที่ห้องนอนควรจะอยู่ส่วนที่ไม่ดีเนี่ยของซินแสเนี่ยบอกว่าคือส่วนที่จอดรถเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาส่วนที่ไม่ดีเป็นที่จอดรถแล้วก็หลังคาของที่จอดรถเราก็เลยทำเป็นสวนไปเลย
ครับ ครับ
ค่ะทีนี้พอเป็นห้องนอนมันก็เลยเหมือนเหมาะเจาะที่จะมองไปที่สวนพอดี
อืม
อืมแล้วก็ไซส์ของห้องนอนก็คือเป็นเตียงคิงแต่เผื่อไว้แล้วแหละว่าเออถ้าลูกเล็กยังนอนอยู่ด้วยกันก็เผื่อสำหรับวางเตียงลูกได้
ครับ ตอนนี้ก็เลยเสริมมาเป็นเตียงใหญ่ไปเลย
<laughs> ใช่
ผมว่าก็จะใช้เวลาอย่างนี้อยู่สักพักเนาะ
ใช่
ด้านนี้ที่เราเห็นก็คือจะเป็นขอร์ดที่เราชี้ตั้งแต่ตรง pantry แล้ว
ค่ะ
มองขึ้นมาก็จะเป็นห้องนี้เราได้เห็นยอดไม้ตรงนี้ด้วย
ใช
แต่ที่พิเศษก็คือวิวด้านนั้นครับ
่
นี่คือต้นไม้ที่ไปเลือกกันกับเจ้าของเหรอ
เจ้าของเป็นคนหาได้ด้วยค่ะอันเนี้ยเป็นเจ้าของเป็นคนไปเลือกเองแล้วราคาไม่แพงด้วยแล้วเป็น
เหรอ ครับ
ทรงโน้มพอดีเราก็เลยดูว่าเอ้ยทรงเนี้ยสวยเลยดูขนาดแล้วเอามาลงนี่คือพอดีเป๊ะเลยค่ะก็เลยเหมือนฝั่งห้องนอนก็จะเห็นยอดที่โน้มแล้วมันก็จะยาวไปจนถึงห้องน้ำอย่างที่เราเห็น
จริง ลองดู สวยจริงๆครับโหนี่ไง
ค่ะ
กิ่งไม้มันเลื้อยถึงนี่เลยอ่ะเมย์
ใช่ ค่ะ
เออ สวยเลยฟอร์มมันพอดีเป๊ะ
มันโน้มมาไกล อืม
คือตั้งที่ไหนก็ไม่เหมาะเท่าบ้านนี้แล้วแหละ เนาะ
พอดีมากค่ะใช่
พอดีกับระเบียงตรงนี้มากๆนะครับ ทีนี้ผมว่าน่าจะเป็นไอเดียที่ดีสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะปลูกต้นไม้ที่ชั้นสอง หรือว่าในระเบียงแบบนี้เนี่ยเรามีพื้นที่แบบนี้เราต้องเผื่อที่ยังไงที่เราจะต้องเผื่อรากเขาด้วยอย่างเงี้ยคุณเมย์
อืม อืมค่ะจริงๆโครงสร้างเนี้ยเราไม่ได้วางต้นไม้ลงบนพื้นเลยนะคะ
ครับ ครับ
เราทำให้มันเป็นโครงสร้างมันเป็นปูนคอสลออยู่แล้วแล้วก็ทำเป็นกระบะลึกลงไปด้วยนะคะเผื่อน้ำหนักสำหรับโหลดต้นไม้
ครับ อ่า ลงกี่เมตร
ไม่ถึงเมตรค่ะก็คือระยะคานเท่ากับเหมือนคานโครงสร้างเลย
ครับ อ๋อครับ
อ่าก็คือประมาณสี่สิบห้าเซนตุ้มมันค่อนข้างใหญ่ เราก็เลยเผื่อครึ่งหนึ่งของตุ้มเนี่ยมันลงไปที่ใต้โครงสร้าง แต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันปูดขึ้นมาค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ไอตัวคอสลอที่เราทำอะค่ะ เราก็ทำระบบกันซึม ปูแผ่นยางกันซึมอีกชั้นหนึ่งแล้วก็คือการเรื่องน้ำรั่วอะไรไว้หมดแล้ว
ครับ แล้วก็รู้สึกมันได้มิติแบบน่ารักดี
อืม
คือถ้าเรียบไปมันก็คงจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งแต่ก็มีการทำเป็นเนินให้มันเป็นพื้นที่สีเขียวไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
น่าใช้งานเลยครับตรงเนี้ยทำให้รู้สึกว่าระเบียงมันมีอะไรขึ้นมาคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม
แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีเป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆนะครับ แต่ต้นไม้ต้นเนี้ยคือมันสูงพอดีเลยอะ
มันช่วยบังค่ะ
จากในบ้านมองมาปุ๊บมันคลุมทั้งอาคารมองไม่เห็นด้านนอกเลย
ใช่
ผมว่าเรามาพูดถึงจุดเด่นของบ้านหลังนี้ดีกว่า ก็คือตัว Facade ที่เป็นอิฐบล็อกกันนะครับมีการออกแบบดีไซน์ยังไงแล้วมันดีมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างคุณเมย์
อืม ก็จะเห็นแล้วว่าตัว Facade อะค่ะ เราทำเป็น double skin จริงๆ มันไม่ใช่ผนังของบ้านหรอก
ครับ
มันคือ layer ที่หุ้มไว้อีกชั้นหนึ่งเพื่อกรองสายตา
ครับ
เราดูจากข้างนอกอะค่ะ ตัวบล็อกปกติมาตรฐานอะมันก็คือไซส์เอ่อที่เราเห็น สิบเก้าคูณสิบเก้า เซน
ครับ
นะคะ แล้วก็มาตรฐานของมันน่ะไอตัวเกล็ดของมันน่ะจะเอียงลง
ฮะ
ทีเนี้ยเราก็อยากเอามาดัดแปลงให้มันเข้ากับบ้าน
ครับ
แล้วก็ดูปิดทึบมากขึ้นด้วยการที่เมย์หมุนเขาขึ้น
อืม ผิดด้าน
ใช่
ให้มันเอียงขึ้น
พลิกด้านให้มันเอียงขึ้น ทีเนี้ยคนที่อยู่ตรงถนนทั้งหมดเวลาเขามองขึ้นมา
เขามองไม่เห็นละ
มันจะทึบเลย
อ๋อ
แต่ว่าคนที่อยู่ข้างในเนี่ยค่ะเวลามองขึ้นไปมันจะเห็นท้องฟ้า
ครับ อืมดูโปร่งอยู่
แทนอ่า ใช่ มันก็เป็นการเอาเหมือนวัสดุที่มีอยู่ในทั่วไปมาทำให้มันเกิดอะไรใหม่ๆ
ครับ
ขึ้น แล้วพอเราเอามาล้อมตัวอาคารเนี้ยค่ะ มันจะเกิดแสงและเงาในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลาไม่เหมือนกันด้วยมันเหมือนเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้ด้วย
ครับครับ เนอะก็เป็นมิติที่เราจะได้เห็นในแต่ละช่วงเวลาเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าบิดผิดด้านแล้วก็ด้านล่างนี้เห็นกันชัดๆเลยเนาะ
เห็นหมดเลย ค่ะใช่
ผิดสักบล็อกหนึ่งก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมองจากข้างในเนี่ยมันจะมองเชิดขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราก็จะมองเห็นท้องฟ้าเห็นบรรยากาศข้างนอก
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ข้างนอกมองไม่เห็นเรานะ อันนี้ถือว่าเยี่ยมมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แพงคุณผู้ชมสามารถเลือกใช้วัสดุแบบนี้ได้ที่บ้านของคุณเอง
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ เราได้เดินดูบ้านทั้งหลังกันไปแล้วนะครับ เราได้เห็นมุมต่างๆ ซึ่งต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่แต่ละห้องเนี่ยมีความน่าสนใจนะครับ อยู่เป็นครอบครัวขนาดกำลังดีจริงๆ ไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านทรงกล่องอ่ะคุณผู้ชมครับ เขานำวัสดุที่ราคาไม่ได้แพง แต่มันทำให้เกิดมิติและก็มีความน่าสนใจมากจริงสำหรับบ้านนี้ แล้วมาถามคุณเมย์ในเรื่องของการออกแบบบ้านหลังนี้หน่อยดีกว่านะครับ ในฐานะนักออกแบบนะครับ บ้านหลังนี้มีความพิเศษยังไงบ้างในฐานะที่เราได้ดูแลแล้วก็ได้เห็นมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นครับ
แน่นอนที่เห็นชัดเจนสุดก็คือไอ้บล็อกช่องลม เราพยายามทำให้วัสดุที่เห็นได้ทั่วไปตามท้องตลาด หาซื้อได้ง่าย ราคาถูกเนี่ย มาทำยังไงให้มันเกิดความน่าสนใจได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
อันนี้บ้านหลังนี้มันก็เป็นงานที่เราลองทำแล้วเรารู้สึกว่าเออมันประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นในเรื่องของฟังก์ชันที่มันค่อนข้างเยอะแหละ แล้วเราก็ต้องเอามาฝึกจัดการ
อืมจริง
แล้วพอเราได้มาอยู่จริงๆ ตอนที่มันเสร็จเรารู้สึกว่าเอออันนี้มันคือ
ครับ
มันเป็นอย่างที่เราต้องการจริงๆ ทั้งเรื่องลมเรื่องความอยู่สบายค่ะ
จริงเลยอ่ะ แล้วผมรู้สึกว่าบ้านที่มีพื้นที่ไม่ถึง หนึ่งร้อย ตารางวานะครับ แต่สามารถสร้างพื้นที่ใช้สอย มีฟังก์ชันต่างๆ ครบถ้วนขนาดนี้ผมว่ามันตอบโจทย์สำหรับครอบครัวที่กำลังดีเนาะไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปด้วย
อืม
และนี่ก็เป็นบ้านสวยที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนักออกแบบของเราด้วยนะครับ คุณเมย์จาก Core Cluster ครับ ขอบคุณครับคุณเมย์ครับ
ขอบคุณค่ะพี่โบค่ะ
หวังว่าไอเดียของบ้านหลังนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมชาวบ้านและสวนทีวีนะครับ และนี่ก็คือบ้านสวยที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับผม